การแข่งขันฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าจากอิตาลี พบกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากอังกฤษ ที่สนามฟอร์ตูน่าอารีนากรุงปรากประเทศสาธารณรัฐเช็ก โดยเกมนี้ในครึ่งแรกสกอร์ทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ 0-0 จนกระทั่งครึ่งหลังเป็นฝั่งเวสต์แฮมมาได้จุดโทษในนาทีที่ 62 จากจังหวะที่คริสเตียโนบิรากีทำแฮนด์บอลก่อนจะเป็นซาอิดเบนรามารับหน้าที่สังหารและยิงเข้าประตูไปทำให้ขุนค้อนขึ้นนำ1-0 ถัดมานาทีที่ 67 ฟิออเรนติน่าก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จ จากจังหวะที่โซฟิยาน อัมราบัตวางบอลเข้าเขตโทษให้นิโคลัส กอนซาเลส มงชงต่อให้จาโคโบโมนาเวนตูราจับด้วยซ้ายแล้วซัดด้วยขวาเข้าประตูไปทำให้ม่วงมหากาฬตีเสมอเป็น1-1 ต่อมาในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90 เวสต์แฮมก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง จากจังหวะที่ลูกัส ปาเกตาจ่ายทะลุช่องให้จาร็อกโบเวนหลุดเข้าไปยิงด้วยซ้าย ช่วยให้ขุนค้อนขึ้นนำ2-1 หลังจากนั้นไม่มีประตูเกิดขึ้นอีกทำให้สุดท้ายจบเกมเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะฟิออเรนติน่าไป2-1 คว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ หลังจบเกมเดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดเผยว่า มันวิเศษมาก ผมอยู่ในอาชีพนี้มานาน และผมไม่มีความทรงจำอย่างนี้มากนัก แต่โชคดีที่เรามีคืนที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องทำงานหนักเพื่อคว้าแชมป์ คืนนี้มันสุดยอดมาก ขณะที่วินเชนโซ อิตาเลียโน กุนซือฟิออเรนติน่ากล่าวว่า เราแพ้นัดชิงชนะเลิศถึง 2 เกม ทั้งๆที่เราเล่นได้ดี มันน่าเสียดายมาก เรารู้ว่าเราสามารถชนะเกมนี้ได้ด้วยการเล่นอย่างอดทน แต่เราไม่คิดว่าจะแพ้แบบนี้ ผมเสียใจ ลูกทีมของผมทำได้ดีมาตลอด 90 นาที